นี่
อันนี้มันพูดก็นี้มาพลอย
ดีดสองสายสาย สายกลางกับสายใต้สายเทิงยับไปตองมัน
มันต้องจับมือก่อนจับมือเฮ็ดมันจังสิได้
เอา
เอา
เอาดีดสายเดียวกันนี่ ดีดสายใต้
เอาน้องตีเลยน้องแป้งแป้งแป้ง
สายใต้ สายใต้
ว้ายสวยมากเลย
สายใต้
ตา
เออแบบนั้นแหละเออ
ทำไมควายมันดัง
เอา อ่ะคือคักแต่ว่าบาทนี่
ดังอ่ะ
หมอลำคณะใดวะ <laughs> อ๋อหมอลำคณะที่นครน้อยมาแล้ว
ไม่หนูไม่ใช่หมอหลับ
<laughs> ไอ้ เออเส้นนี้ลูกเส้นนี้ เออ อ่านั่น
อ่ามาละ เอาดีดสายเดียวก่อน
ให้มันถูกเส้นเร็ว
สายเดียวกัน
อืมว้ายชอบไหมลูก
วันนี้ ปีแปะปีแปะ
อ่าโอ้ โอ้ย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 ทำไมสนุกจังวะโอ้ย ตีแบบนี้เลยลูกเอาหน้ามันเข้ากันลูกกึบกึบเนี่ย ไม่เอาหน้ามันหน้ามันอ่ะ สองอันอ่ะ เอาหน้ามันหน้ามันเออเออนั่นแหละเอาหน้ามันลูก นั่นแหละนั่นแหละเออโอ้ย ทำไมมันสนุกจังวะ
สนุกอะไรล่ะ เส้นสามสายชั่วโมงก็มีสี่นะ โอ้ยปรับอันเนี้ย เธอตาดิ
อ้าวดีดดีดเออ
แล้วก็ทำ
ดีดขึ้นดีดลงสายใต้
ใส่ล่างสุดนะลูก
เหรอ
อืม เออ เนี่ยเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้เส้นสุดท้ายเนี่ย
เส้นนี้
เออ
ตรงนี้เหรอ
เส้นสุดท้ายเส้นล่างเส้นล่างอ่ะ
อืมสายใต้สายใต้
เส้นล่างสุดเลยเออ
นี่
เส้นที่สามอ่า
เส้นล่างเส้นล่างสุด
ดีดตรงนี้ลูกดีดตรงเนี่ยเนี่ยตรงนี้
ติดตรงนี้
เอามือขามซะก่อนขามเสียกนี่
เออ
เอามือขาม วางวางไว้นี่วางไว้ซะก่อนเด้อขามมาจับเอาวานนี่
จับเอาปิก
จับลูกปิ้งนี่ดีดสายใต้สายเดียวนี่สายเดียวนี่
นั่น
นี่อ่า
ปิ้งปิ้งอ่ะเส้นเดียวเออนั่นแหละ
ดีดขึ้นดีดลงนี่เดี๋ยว